ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Kong Gaming TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมา Minecraft PE นะครับ ผมก็จะมาสร้างโลกใหม่นะครับ อันนั้นก็คือแค่ทดสอบนะครับ ทดสอบว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ เราจะไปเล่นกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้แอป RCE Pro นะครับ ตอนที่ผมเล่นมันก็อาจจะแหลกนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องทำใจ โอเคครับลืมเปิดมอนนะครับ อย่างแรก ก่อน Minecraft เนี่ย ทุกคนน่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ ว่ามันต้องเล่นอย่างไรนะครับ อู้ โอ้ my god สุดยอดมากเลย อันนี้ผมไม่ได้ใส่ซีนะครับ ถ้าท่านไม่เชื่อไปดูก็ได้นะครับ ผมไม่ได้ใส่ซีไปเลยนะ โอ้ my god โอ้มีนี่ด้วย เนี่ยครับ ถ้าท่านผู้ชมเจออย่างเงี้ยนะครับ ให้ท่านเข้าไปด้านในนะครับ โอ้ มีบันไดด้วย no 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 ไม่ โอ้ไม่ไม่ไม่ เออ เออ โอเคนะครับ ท่านต้องอุดลาวาก่อนนะครับ โอ้ my god โอเคนะครับ โอ้ โอ้ โอเค อุ้ย สะดุ้งเลย โอเคนะครับ เนี่ยครับ ให้ท่านเข้าไปในนี้นะครับ นี่ครับ มันจะมีกล่องอยู่นะครับ ให้ท่านเปิดดู เนี่ยครับ มันจะมีของให้เราอยู่นะครับ ค้างนะครับ โอ้ย อู้ได้มรกตมาด้วย เดี๋ยวผมก็จะไปตัดไม้ ใช่ มีโปเตโต้ด้วย โอเคนะครับ ผมก็จะไปตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้ ถือว่านี่ตอนนี้ผมเล่นใน BlockLauncher อยู่นะครับ ก็นะครับ ถ้าท่านผู้ชม ชอบคลิปนี้หรือว่ายังไงก็ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กด dislike คอมเมนต์มาได้นะครับ แชร์ได้ แชร์เพื่อนๆของท่านดูนะครับ ถ้าทำแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับ แห่ แต่ไม่ใช่วัวนะ <laughs> ต้นใหญ่ผมจะไม่ตัดนะครับ เป็นอะไรไม่รู้นะครับ เพราะว่า มันขึ้นสูงใช่ไหมล่ะ ผมก็แบบ ขี้เกียจไง นะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามีกี่ซับแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปดู ก็น่าจะมี 4-5 ซับอะไรอย่างเงี้ยผมก็ดีใจแล้วนะครับ คลิปแรกคนดูไป5คนผมก็น้ำตาแทบไหลแล้วครับ เมื่อกี้เสียงรถไฟนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ บ้านผมติดอยู่รถไฟนะครับ ซอย102ไม่ใช่ละ บ้านผมไม่ได้อยู่102นะครับ ไม่บอก โอเคนะครับ โอเค โชคดีมากเลยนะครับ เจอว่า NPC เอาจริงนะครับ Minecraft PE มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ แบบ คุณเคยเป็นแบบผมไหมครับ แบบผมเล่นไปมาไปมาปุ๊บ ตอนแรกผมยังไม่เจอหมู่บ้าน NPC ไง เดินไป 2-3 นาทีปุ๊บเอาเจอเฉยเลย แล้วผมสร้าง4เซิร์ฟใช่ไหมครับ เจอทุกเซิร์ฟเลยนะครับ โอ้ย ขอไปเลยนะครับ โอ้ ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะ ผมจะไม่โกงนะครับ เดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะครับ มันใน Minecraft เวอร์ชันนี้มันก็มีบั๊ก มากเลยนะครับ ก็เช่นแบบ เรากดย่ออย่างเงี้ยพอเรากดนี้ปุ๊บเห็นว่ามันจะไม่ย่อให้เรา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นบั๊กอะไร โอ้ my gosh โอ้เนี่ยสวยมาก นี่นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ผมชอบกดย่อ โอเค ไม่มีอะไรเลย ถือว่าซีซั่นนี้ก็จะไปกันยาวๆนะครับ ถ้ามี ช่องที่ผมแนะนำนะครับ ก็เป็นช่อง Darky Gamer นะครับ Darky Game C Game Darcy Game C Game อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ อ้าว โอ้ ใครชอบทรมาน NPC ก็มาเลยนะ NPC เวอร์ชันนี้มันตีได้นะครับ มันตีเราได้ไม่ใช่หมายถึงเราตีมันได้นะครับ ผมเคยลองครั้งหนึ่งผมตีมัน 2-3 ครั้งปุ๊บมันตีผมตายเลยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่เหี้ยมากนะครับ อุ้ย ขออภัยด้วยนะครับ หลุดปากครับ นั่น ขออนุญาตนะครับ อู้ นั่นคือดินลอยได้ โอเคนะ เดี๋ยวถ้าใครแบบ อยากจะมาแคสกับผมนี่ก็น่าจะรอนานนะครับ เอ้า ทางเข้า ไม่ต้องแคสกับผมดีกว่านะครับ ถ้าผมจะแคสผมก็จะแคสกับเพื่อนนะครับ โอเค อยู่บ้านหลังนี้ดีไหม มัน โอ้ มี crafting table ให้เลย เจ๋ง เนี่ยครับ มันดีไงนะผมว่า NPC โอเคนะ ผมก็อัดมา 8 นาทีกว่าๆแล้วนะครับ ก็ คงจะไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ ก็จะมาเล่นแบบ เรื่อยๆนะครับ ก็จะเล่นแบบเรื่อยๆ ทำไมหมู่บ้านมันไม่สมประกอบวะเนี่ย อุ้ย โอเค โอ้ย โอ้โอ้ย มีโคด้วย ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ งั้นผมก็อยู่คนเดียวอยู่ลำพังวอเวแล้วนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ผมก็จะมาแคสกับเพื่อน แคสเล่นๆนะครับ อาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะครับ ชื่อเพื่อนผมก็ นะครับ บางครั้งผมก็อาจจะไม่ได้แคสก็ได้นะครับ เพราะวันนั้นผมต้องไปแบบ เรียนไงครับ ไปติวโอเน็ต ช่วงนี้ก็ นะครับ ช่วงนี้ก็จะปิดเทอมกันแล้วก็ ใกล้สอบกันแล้วอีกอย่าง ก็ขอให้ คนที่ดูคลิปนี้นะครับ สอบได้คะแนนดี นะครับ โอ้ย ตอนช่วงนี้ผมเสียงผมหายนะครับ เป็น หาอะไรไม่รู้ครับ แต่ช่วงนี้เสียงหายนะครับ ผมจะอยู่บ้านนี้นะครับ โอเค Crafting Table นะครับ Crafting Table เราวางไว้ไหนดี Table เราวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน โอเคนะครับ ก็เริ่มสร้างตัวสร้างตนแล้วนะครับ เราก็จะไปขุด ที่ ในภาษาไทยมันในไมน์คราฟมันแปล ที่ทุบดินที่ทุบไม้ ชื่อคนสร้างก็แบงค์เมล YT ใช่เปล่าไม่รู้นะ นี่มันมีโคอยู่อะพลาดไม่ได้ หนึ่งก้อน โอ้นึกว่ามีหนึ่งก้อน โอเคนะครับ ถ้าเดี๋ยวจะรอตอนเช้านะเดี๋ยวผมจะทำการปิดคลิปนะครับ ถ้าถามว่าอะไรคือแรงบันดาลใจให้ผมทำคลิปนะครับ ก็ พี่เอ็ม พี่กาย พี่เอกคาร์ล็อกเกอร์ แล้วก็อีกนักแคสเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่ผมติดตามเขาแบบมานาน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  โอเค อุ้ยสกิลหนึ่ง อุ้ยซอมบี้ โอเคนะครับ ถ้า ไม่ได้เสียงก็ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าผมทำให้มันมีเสียง มันจะไม่ได้ยินผมนะครับ ก็ต้องขอ อภัยกันไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำดาบ โอเคนะครับ เตาเผาโอเค โอเค เดี๋ยววันเสาร์นี้ เอ้ยไม่ใช่วันเสาร์ เดี๋ยวผมจะรอให้ถึงตอนเช้านะครับ ตอนนี้ดวงจันทร์ โอ้ยอีกนานเลย โอเคก็มา12 นาทีแล้วนะครับ อุ้ย อุ้ย โอ้อะไรนี่ โอ้แมงมุม อี อีสปาร์ตัน โอ้ thank you โอ้สกิลนู่นก็มี โอ้เต็มหน้า yes อุ้ยหลบ เกือบตายนะครับ โอเค ขอเตียงหน่อย ไม่ใช่ขอเตียงดิ <laughs> ขอคนแกะ โอเคนะครับ ก็ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ต้องกินทอฟฟี่ ไม่ใช่ละ ทอฟฟี่นี่มัน อะไร ช่างมันเถอะ โอเคนะครับ อุ้ยฮ่าสะดุ้งเลย ผมอยากจะให้มันแบบมีสปาวแกะเยอะๆครับ ตรงนี้เป็นที่แบบอุดมสมบูรณ์ หน่อยอยู่นะครับ สปริงโอเค ผมรู้วิธีแล้ว ตอนนี้เป็นตอนมืดอยู่ใช่ไหมครับ อุ้ยโจ โทษมง เออ โอ้ my god สเกล2เลยครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเล่น นอกคลิป นะครับ เนี่ยครับ มันมีกิจกรรมผมอยากให้เจอนั่นนะครับ สไปเดอร์ ดิบ อุ้ย skill ใน Minecraft PE นี่ ยิงแม่นมากนะครับ ขนาดผมยังวิ่งวนไป800 รอบ มันยังยิงผมโดนเลยครับ ไม่เจอเลยนะครับ โอ้เจอ Enderman นั่นไง ขอให้จับสองนะ จับสองนะ จับใจมุมสองนะ นะ อันเดียว what the fuck อะ โอ้ตรงนี้ โอ้นั่นไงแกะ ต้องแหละ ตรงนี้เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากนะ ถือว่าเกิดมาในที่สปอนที่ดีมากๆ ไม่ถึงกับมากๆดิ พอใช้ได้ ถ้าเป็นแบบ พิดากี้อะไรเงี้ย ถือว่ามันจะดีมากๆเลย ผมจะกรี๊ดให้ดูเลยนะ TMC สุดกากนะครับ TMB มั้ง โอเค เข้าบ้านทำเตียงนอนนะ โอเคนะ ตอนนี้ก็อัดมา 16 นาทีแล้วนะครับ ก็ นี่ครับ โอ้ย ชุมนุม ชุมนุม เอ้ย ชุมนุม ชุมนุม ชุมนุมเลย เอา ไอ้จิกนี่ด้วย โอเคนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไป ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบเดี๋ยวอะไรนะอ๋อ เอ้ยเดี๋ยว น้ำมันน้ำมัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับ เราต้องหาที่จบสวยๆนะครับ โอเค ผมจะบอกคำสุดท้ายนะครับ ว่า ช่วงนี้อากาศนะครับ เปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆนะครับ ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ แต่บางครั้งมันก็แบบโง่ๆนะครับ มันจบคลิปไม่ได้นะครับ ก็ ขออภัยด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ เย้ เย้ โอ้โห